โอ้ดูเท้าเสือดิ อืม
มาแล้วลูกมาหาแล้ว
ตัวนั้นชื่อนาคนะครับ ชื่อนาค
กินแน่จบ
ครับ
โอ้น่ารักจังเลยหนูเลยกำลังซนเหมือนตังเลย
เป็นเพศเมียเนาะส่วนเพศผู้นี่นอนอยู่สองตัว
นั่น เนี่ย อ๋อ
อืมเก่งงามงาม
เออกำลังน่ารักเลยลูกเนี่ยนั่นนั่นสะบัดน้ำเป็นที่ลายหรือเปล่า
ตาไม่น่าไว้ใจ
หน้าตาไม่น่าไว้ใจเลยเสือกัดกัดเราตายได้เลยนะลูกเสือนะ
หล่นนี่ครับ
อยากกอดเปล่า
ไหนครับยัง
อยากกอดด้วยเหรอ
ครับ
อยากกอด
ไหนเสืออยู่ไหนครับ ลูกเสืออยู่ไหนตัง
มันก่อนมาเนาะ
แล้วอยู่ไหนเนี่ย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 มันมาหาตังตังแล้วหนู
สวัสดี
ครับผมเป็นอันดับ
นั่น
ผม
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าเสือ
วางนี่
นั่งลงนั่งลง
มันจะมาสติ๊ก
เอ
กินอิ่มแล้วรับจังกันน่ะ
สวัสดีเจเจ
อ่าแล้วครับ
เจเจอายุสามปี
โอ้
ระวังเสือฉี่
ตัวเนี้ยก็สามปีอ่ะ
ครับผม
ไม่ฉี่นะ
เข้าไป เดี๋ยวเข้าไปนี่
เดี๋ยวนะไปเล่นกันให้ดู
นั่นเล่นเดี๋ยวถ่ายรูปเอาจะขึ้นมาคนนี้
อันครับอันมากเดี๋ยวนะขอตัว
อืม
เก่ง
แค่มันขึ้น
ไอ้นี่
มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
นั่น
เออ นั่นลูกลูกมาพร้อมได้แล้วกันนั่นน่ะ
อ่ะลูกลูกมานี่แล้ว
อืม
นี่
เออเดี๋ยวลูกก็จะมาเวลามาหรอ
นี่นะเสือ
สวัสดีโหตัวใหญ่มากเลยลูก
นี่โอ้
ตังเห็นไหม
นั่น
ปวดมันงามมันงาม
เขาน่าจะอาบน้ำมันตลอดแหละ
อืม ไอ้กลิ่นนี่มันจะย่อยนะครับนี่กลิ่นเสร็จแล้วมันจะข้างอยู่ที่คอฮะ ถ้ามีกระดูกไก่หรือว่าอย่างนี้มันก็จะออกออกมา ถึงกระดูกถึงอย่างเงี้ย
เนาะวันหนึ่งจีนกี่กิโลเหมือนอะ
วันหนึ่ง ต้องอ่านเป็นติดนะครับ มันมูนะเขาจะคำนวณไว้แล้วมันจะมีวันที่บ่ได้ฮื้ออาหารก็มีนะต้องฮื้อมันพักผ่องไปกินถึงวันอะก็จะตุ้ยอันนี้ขนาดแบบก็ได้กินถึงวันก็ตุ้ยขนาดเป็นพักให้วันนี่พักให้วัน
เดี๋ยวมันกัดกัดแล้วกัดแล้ว
เออ หกวันสองเดียวครับถอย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 
ชี้ชี้
ว้าว ตอนนี้เรามาขับรถกันนะครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก
ขอขับรถบื้อๆก่อนฮัลโหลสวัสดี
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
นั่งตรงนี้ลูก
นั่งตรงนี้ก็ได้ลูก สวัสดี
มาลูก
นึกอิ่มละ
เฮ้ยอะไรยืนดิอ่ะ stand up
ยืนได้ตังตังเห็นไหม
ไหนยืนดูยืนดูหน่อย
ตังเห็นไหมอึ๊บ
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปนะครับ สวัสดี
โอ้โหลูกสักตัว
ฮัลโหลมีอะไรยืนดูดิ
นี่เดี๋ยวก็มา
กิน
สวัสดีชีต้า ฮัลโหล
ฮัลโหลชีตา
ไอตัว
come on
น้ำมนต์
ไอตัวผู้เริ่มนอนอยู่
นะโมนะโม
น้ำมนต์น้ำโม
อ่ะปีกันล้าน
ดูอะไรคะ
ครับ
นี่คืออะไรมาดูอะไรคะลูก
เสียงอะไรลูก
อะไรดูเสือโอ้ยมันมันไปแล้ว
เสียชีต้า
มันไปหลับแล้ว
เสืออยู่ตรงไหนคะลูกลองชี้ดูดิอ่าลองยุกลุกลุกขึ้นยืนดิลูก เรียกเสือมาดิบ๊ายบาย
บา
โอ้มันหลับตังๆก็
ย
ตังเห็นไหมตังเห็นไหม
บ๊ายบายเสือแล้ว มาหาพี่ออนไลน์หน่อย
อ่านมาแล้วมาแล้ว ลูกมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
พี่ไลน์อยู่ในรถนะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาเที่ยวหากันหน่อยสิ
อืม
มันเล่นนอนเล่นอยู่นี่
มันเล่นลูก
ห้องกัน
มีกูกัน
อ่า
เอ้
เป็นเพื่อนกันโอ้ยเล่นกันแล้ว
ยเล่นกันอุ้ยเล่นกันแล้วเห็นไหม
เพื่อนกันนะ
น่ารักจังเลยมันเป็นเพื่อนกัน
คนละคอก
อืมอ่า
เพื่อนกัน
ตัวตัวผู้ตัวแม่ก็ตัวแม่นี่เหรอ
โอเค อ่ะพี่ไลน์บ๊ายบาย
อ๋อผู้ตัวผู้
แม่มันเอากล้อง
เออมันเที่ยไหน
เล่นกันเหมือนกันฮะเอาก็รถไปกันแล้ว
นี่ชื่อตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
cat meerkat โอ้นี่ไงลูก
meerkat
meerkat ของจริง
Meerkat อ่ะ
กำลังลึกเอา
ที่หนูดูในวิดีโอลูก
โอ้ย
meerkat
Meerkat
อันนี้น่ารักจังเลย
ที่อยู่ในหลุมอะครับ
อืม
นี่
มันตัวเล็กนิดเดียวหรอกเฮ้ยมันยืนอยู่
จะว่าแมวของใจจะว่าหนูของใจวะ
อายุน้อยอยู่ครับ น้อยอยู่
เออ
โอ้เล่นกันนะดิเหมือนเด็กเลยลูก
ตระกูลพังพรครับ
เห็นไหม
มีหลางงูนะครับ
เหมือนเด็กเลย อ่า
ตระกูลพังพร
ไปดูเลยครับ <laughs> บ๊ายบาย
ไซบีเรียนนะครับไซบีเรียน
อืม
ใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก
ก็ ไซบีเรียนอันนี้กี่ปีอะค่ะ อายุ
โอ้ยแปดปีแล้วก็หา
โอ้ดูดิ
มันทำอะไรเนี่ย
โอ
แปด้เก้าปีแล้วครับ
มันฉี่ใส่เราได้ไหมเนี่ย
ไม่ลุกได้อะเนี่ยฮะคุณยายจะยายว่ารัก
จะลุกเลย
เห็นไหมลูกตัวใหญ่ไหม
เท้ามันนี่เท่าหัวต่าง
แล้วเมื่อวานนี้มันดึงลุกครับแม่ เมื่อวานนะ
อืม
เมื่อวานไซบีเรียนนี่จะนอนเนี่ย
อืม
อันนี้มันเจ้าออกไปเล่นน้ำแล้วเข้ามานอนแล้วก็ปล่อยตัวนั้นออกไปครับ
หลับปุ๋ยเลย
อันนั้นกำลังหิวเลยลูกไอ้โนน
ทำไมช่องหน้ากันขนาดนี้ล่ะ
เอาแล้ว มันเห็นเราหรือเปล่าลูก
มันลุกก็ได้เหมือนคนน่ะแหละ
ทำไมจ้องหน้ากันขนาดนี้ล่ะ
ลูกมาได้ตะวันมันนักเนี่ย
น้ำหนักมันได้
ครับ
อันนี้เป็น
ขนุน
ตัวขาวชื่อเงินล้านนะครับ
ชื่อขนุน
อ๋อเงินล้านเนี่ยชื่อเงินล้านลูก
โอ้นี่มันล้าน
สวัสด
อ่าชื่อเงินล้าน
ี
ล้านเงินล้าน
สวัสดีเงินล้าน โอ
แน่น
เอ้ยทั้กทายด
ส่งเสียงหน่อย
ี
ร้อนเหรอ
ตัวขาวลายปุ้นชื่ออัคนีนะครับ
ไอ้ล้าน
อืมโอ้พ่อ
นั่นจะเป็นตัวผู้นะอัคนี
เจ้า
โอ้ ตัว
ผู้จะ
โอ
นู้นนี่
ใจ
้
โอ้ตังเห็นไหมนู่นนู่นนู่น
นู่น
โอ้
อันนี้ก็เข้าบ้านเมื่อกี้มันนอนข้างนอกเมื่อกี้ผมตั้งคนเดียวแล้วก็เข้ามารอรอน
อืม
เนี่ยครับเสือสีทองคำที่ผมว่านะ
ไปเลยเดินไปดูเลยค่ะ
โอ้สีขาวก็งามเหรอโอ้
โอ้สีทองทองอันนี้มันก็ค่ะทองทอง
มันออกมาละ
นะครับสองตัวนี้
ตัวนี้สองตัวอ๋อ
แต่อันนี้มันยินเด่นมันหลู่ออกมา
สวัสดี
มันเลยได้เป็นลายดำแต่ว่าสังเกตตอนนี้ครับ
เจ้า อืม
เกินตัวลุ่มนี่นะ
เจ้า
มันจะเป็นขาวขาวอ่ะ
อ่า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 
สวัสดี
ถ้าเป็นเสือเหลืองมันคือจะเหลืองอยู่
อ๋อ
แล้วเขาใครออกมาแล้ว ตัง
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย
ครับผม
อ่าน้องน้องไปถือกับแม่เลย
เนี่ย ขีดกับตัวมันนะห้ามขีดหัวขีดหน้ามันนะเอากำไว้ก่อนครับ
อันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอาบน้ำเสือกันนะครับ
อาบน้ำ
ก็มันบอกแม่กับแม่กับแม่คงชั่วหัวฮะ
อ๋อ
อ่าพี่ไล่ไปอยู่กับแม่เลยไปอยู่กับน้องเลย
เลย ขีดตัวมันเนี่ย
อ๋อ
ขีดมันเนี่ยเข้าไปใกล้ๆมัน
แม่ไปอยู่ใกล้ๆเลย
โอ้ยหล่น
เลยตัวมันเลย
โอ้ยมันชอบ มันชอบอาบน้ำ
ใช่
เสือมันชอบอาบน้ำมากเลยว้าว
เล ย น่ารักไหมลูก
เอาสบู่ก็ลูก
โอ้
นี
ชอบจังเลย่นะ
ได้อาบน้ำด้วย
ชอบเหรอ ชอบเหรอ
ลำยองลำยองจะอาบครับตอนนี้
ตัวข้างล่างตัวข้างล่างด้วยไหม
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ครับผมลำยองลำยองอาบน้ำหน่อย
เอาไหมเอาไหม
เยอะ
อาบน้ำด้วยอาบน้ำด้วยเฮ้ยชอบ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 
เอาตัวมาสิ
ข้างล่างเลย
เอ้ยนอนแล้วลูก
อ่านี่ไงนี่ไง
ข้างล่างเหรอ
โอ้ยล้างตูดด้วย
โอ้ล้างตูดด้วย
หัวแกน้ำข้นเนี่ยนะโอ้ดีฮะ
ว้า ว
เห็นไหมพี่ พี่เห็นไหม
เอาตัวมาสิอ่าเอาตัวมาเอาตัวมา
พี่ดูเราโอ้ยมันรู้ดีดูพี่ดูดูดู
โอ
ฮ่า
้
เฮ้ยมันชอบอ่ะ
ชอบลูกชอบอาบน้ำเห็นป่ะมันร้อนหรือเปล่าลูก
มันร้อนอ่ะ
อ๋อมันชอบเย็น
อืมมันไม่ชอบเอ๊ะ
อ๋ออยากชอบไหม
อ๋อ
มันมันต้องมันมาอาบมันนี้
ชอบไหม
ก็บายมันได้ครับบายก็แมลงอะ
อืม
ถ้าแมลงมันบ่ฮ้อนเขากับบัชีครับ
ชอบลูก
ครับ
จะปิดประตูไม่ใช่ฮะ
มันนี่มันเฮียกับมันให้มันแคบ
มาอยู่ใกล้มันนะลูกมา ห้ามน้องห้ามนิ้วไปเหย่นะ
ขนุน
อุ้ยเราอยู่ใกล้มากเลยลูก
ขนุนตัวใหญ่มากเลย
ว้า ว
ตีขึ้น
ว้าว
ได้ดีขึ้นบ้านได้
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปดิแล้วว้าวว้าว
ไปก่อน
ว้าว
มามาเดินมายายเดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บเดี๋ยวเขาต้องไปก่อน
ไป
อ่าค่อยๆนะเนี่ยต้องบ่ต้องวิ่งเนอะ
เดินมาลูกเดินมา
เก้าค่อยๆเดิน
ถ้าวิ่งมันก็จะวิ่งตัวไปใจฮะ
โอ้ตัวน้อยมากๆเลยเนี่ย
ค่อยเดินครับค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินหนูค่อยๆเดินใจเย็น
อ่าตัวนั้นก็รออยู่นะดูเบาหน่อยก็ไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ
มานี่มานี่ห้องเสือหิมะ
ตัวหิมะ
ๆมาก
มันลุก
มันลุกอะ
ตะวันน่ะอย่าทับผมอ่ะ
อ๋อ
ตะวันน่ะอย่าทับเปิด
มันหลับเลยลูก
แต่ของคืนเขาก็ตื่นมาแล้ว
ครับผมมือแรงกับไอ้พิกไปเล่นน้ำมาเข้า
เอ้ยอยู่ใกล้เนี่ยเนาะ พอตัวหน้าลูกมันอยากจะออกมาดู อืมเที่ยวเลย
เอลซ่าลูกเป็นเป็นเสือเอลซ่าไงเสือหิมะไงลูก
เปิดห้องเอลซ่าจะห้องฟังเหรอ เอลซ่า สนใจ
นอนอย่างเดียว
เห็นไหมเสือเอลซ่าลูก
ครับ
เสือของเจ้าหญิงเอลซ่าหรือเปล่า
อย่างเสือขาวเขาจะหันหูดัง หันหิมปาก หันฝ่ามือนี่นะ
ใช่ใช่
มันจะชมพูหมดเลย
อืม
อ่า
อ่าถ้าเป็นสีอื่นๆมันจะมันก็ชมพูหมดหรอกมันจะมีค่ำๆอย่างนี้อยู่หรอกวงตีนปลาตีนเนี่ย
เห็นไหมพี่ไรเห็นไหมลูก ถ่ายรูปไหม
เออนะ
ดำนะแต่มันนี่มันนี่ชมพูหมดเลยปลาตีนล้างล้างล้างเนี่ยเราพอปลาตีนแล้วเราชมพูหมดแล้วนะ
เออ
ตัวนี้เอลซ่าอยู่ใกล้นี่คือตัวนี้เราสวัสดีค่ะอะไรอย่ายกมือไว้
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
รอนะนะไปเอาไก่
ตัวนี้อ้าวตัวนี้มันหายไปแล้วลูก ไปฝั่งนู้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออเข้ามาทางนี้ได้
เดี๋ยวมันก็รอดมา
โอ้โห นี่ตัวใหญ่ขนาดเลยดู
น้องมันมาแล้ว
ดูดูดูมันหันตา
นางดี ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรนะ
อุ้ย
ฟังดู ไม่ใช่หมา
ใช่แล้วไม่มีอะไรดูของ
อื
เอ๊
ม
มงคลมงคลก็รอมงคลก็รอ
อ่า
พ่อก็รอ
พ่อเขารอเหรอ
อ่า เดี๋ยวไปตรงนู้นด้วย
อ่าไปทางโน้นไหม
อ่า ให้ให้ให้เขาก่อน
เอาให้ตรงนี้ก่อนอ่ะ
เอาสูงสูง
ตรงนี้นะไปก่อนนะ โทษที โทษที
โอ้
อื
โอ้
โห
ม
ยเก่ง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 
โอ้ยอะ
เออเก่งจังเลยนะ
เก่ง
ไปขึ้นทุกคนมัน
อ่าดี
อ่าลูกอ้าว
เอาครูอาหารน้อยเรามาไว้ตรงนี้สักไก่อาหารเนี่ย
ไหนใกล้ๆเลยลูก อ้ำ
นี่เป็นช่องไก่
อ๋อ
เป็นช่องไก่ที่เป็น
อ้าว กินเลยค่ะ
ถ้าแฮวหันเจเจที่ใดตะกี้คือคลิปอยู่ใดเลยนะ
อืม
อืม
ตะกี้คือ
อร่อยไหม
มีกระจีน
อ๋อ
อร่อยไหม
อร่อยไหมอ่ะของน้องใส่อีกอันหนึ่ง
ให้อาหารเสือ
อ๋อ โอ้ตัวนี้มันจะใหญ่ที่กินได้นะอ้าวมงคล
นี่เลย
มา
เอาคนมานี่มา
มงคล อ้าวมงคล
มันเลิกกันสัตว์แล้ว
มงคลกินอาหารแล้วอ๋อ
ชื่อตอนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มานี่เร็ว นี่ชื่ออะไร
มงคล
มงคลเหรอ
จ้ะ มงคลน้อยใจแต่กี้มันยืนให้มันแล้วก็มันยืนเออน้อยใจเหรอครับมงคล
ถ้าเสือเรียกมันจะไปปล่อย นี่นะครับเนาะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเสือที่เขาไม่ได้เลี้ยงอย่างเสือตั้งหน้านี่นะครับเขาก็จะหนึ่งฟิวหนึ่งทั้งพุ่นหนึ่งฟิวหนึ่ง
อ๋อ
นะลำยองที่ยืนพอท่านก็กินกินโหดเนาะ
จ้า
ได้ไหมได้ไหม
นู่นครับไซบีเรียนไม่ค่อยไซบีเรียนกลัวเข้าไปเลย เดี๋ยวลองไปพยายามดูครับอย่างน้อยใช้ดม
กันตก
ได้ก็มันเสียงไหมหรอก
แน่
อ่าไอ้ซ่าเก่ง
อ่าไหมพี่ไรถือด้วยพี่ไรให้แม่ถือถือกับแม่ด้วย
อ่ะถือถือ
ถือตามตามแต่แยงขึ้นไปเออโอเค
นั่
อ้าวเห็นไหม
นเก่งจัง
เก่ง
เก่ง
เลย
เก่ง
จังเลยไม่กลัวเลย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไปครับเราไปดูไซบีเรียนไทเกอร์เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เอลซ่ากินเยอะๆนะ
ยังหมดหรือยัง
พี่มันกินหัวเด้อ
จ้ะ โอ้โ
ใช่
โอ
ห
คู่หน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอกพี่อยากให้มันมันหิว
้
ตัวนั้นขู่หน่อยนะไซบีเรียนอ่ะ
อุ้ยเก่งมาก
เอา
ให้ใครให้ตัวไหนอีก
เลย
เอาตัวไหนอีกลูกตัวนู้นไหม
ข้างล่างไหม
ป้า
เอาโตแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ต้องแต๊กของกันเลย
อ่ะพี่ถือ
ครับ
ต้องแต่
แต่ก่อนเคยเคยอยู่ตั้งหน้าก็อ้วนอยู่ไง
อ่ะน้องถือ
จ้า
แต่เอามาใหญ่ตั้งหลังต้องลีนหน่อย
อ่ะเข้ามาเข้ามา
เห็นเหมือนทำไปย่ายอะเนาะ
มาทางนี้
ครับถ้าอายุ
อ้าว
ทางนี้
เยอะกว่านี้
กิน
ทางนี้
มาพอตัวนี้อย่างพอคุณ
ทางนี้สิ
กินเลย
ทางนี้
โอ้ไข่เรียกว่าเรา
มาพอตัวผมอะ
จำเนี่ย
ทางนี้สิ โอ้ตกไปแล้ว
บาหัน เอาคือดังจนเหรอวะโอ้ยมันแน่นเลย
ไข่เลี้ยงไข่ให้ทำมาตกเนี่ย
มาทางนี้มา ทางนี้ครับ
โอ้พี่ไร
ทางนี้
อันนี้
เห็นเห็นไหมน่ะ
เห็นหรือเปล่า
เห็นไหม
สูงไปกระดูกเอาให้ต่ำมามันก็
เอาเนี่ยทำมากก็ได้ครับ
มันก็หาตามตามเลย
ทางนี้อ๋อทางนี้ลูกโอ้
โอ้ทางนี้
ยเก่ง
คนกันหกคนครับต่อตัวนะ
นี่ มีหมูให้เราเสียบให้เราแล้ว
มามาตั้ง
อ่าค่อยๆยื่นไป
อืม
กินดุหน่อย
โอ้โห
โอ้ตัวนี้กิน กินเก่ง
งับไปแล้ว
งับเก่งไปแล้ว อือหือ
โอ้โห กินเร็วมากเลย
ครับจะกินดุหน่อยครับตัวนี้
เออตัวนี้กินเก่งเลย กินเก่งเดี๋ยวนี้กินเก่ง
โอ้ นี่ไก่ อ่ะให้มันอีกอันหนึ่ง
ตั้งแบบแต่เอาใส่
อันนึงอ่ะ
โอ้ดึกโอ้ตัวนี้กินเก่งจ้าเก่งนะ
อือหื อ
สุดยอดไหมลูก
ดุขนาดตัวนี้
นี่อะไร
อ่า
เดินสองตีน
อ่า อีกสองอันนะ
เอาตัวไหนดีตัวไหนดีเอา
อีกสองอันลูก
พอละเอาตัวนี้พอละ
ไปตัวนู่นมาไปตัวบนอ่ะตัวบนเรายังไม่
เอาตัวนี้เลยก็ได้เอา
ตัวไหน
ห่อนหัวถึงใกล้ๆก็ได้เลย
โอ้ย
ชอบหั่นสำหรับใส่โครงไก่อะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวบางครั้งบางทีมันดึงดึงตึงไม้ดึงตึงมือเขาเข้าไปตัว
อ๋อใจ
จะอันตรายครับอ่าชิ้นสุดท้ายนะ
อ่า the last one
ครับ
อ่าน้องพี่ลงมา
อ่ะพี่ยื่นให้มันเลย
เกี่ยงเกี่ยง
โอ
โอ้้
กินเก่ง
โอเค
ย
ขอบคุณคร
ไอ้นี่กินเก่ง
ับ
ค่ะ
นี่
วันนี้เราอยู่ที่สวนเสือนะครับ ที่แม่ริมนะครับ Tiger Kingdom เชียงใหม่ไทยแลนด์เป็นไรกำลังเอาอาหารให้ปลาอยู่ครับ ตังตังก็อาหารให้ปลาอยู่นะครับ โอ้น้องเทให้หมดเลยโอ้
ตรงนี้สิ.